ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก่อนที่เราจะพ่นสีจริง เราจะต้องทำความสะอาดเรื่องของคราบไขมันที่เกาะกับชิ้นงานของเรานะครับโดยใช้ตัวซิลิโคนออฟนะครับ101นะครับ เช็ดด้วยเช็ดชู่2ผืนนะครับเอาเดี๋ยวฉีดนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน ฉีดเลยครับ ตรงนี้จะเป็นการทำความสะอาดนะครับคราบไขมันที่เกาะติดกับชิ้นงาน นะครับก่อนที่จะพ่นนะครับสีจริงลงไป2ผืนนะครับเช็ด2ผืน อย่าให้นะครับอย่าให้ตัวซิลิโคนออฟหรือน้ำยาเช็ดคราบแห้งตัวโดย การระเหยตัวด้วยของตัวเอง ครับเราต้องเช็ดให้เร็วเลยครับเช็ดเลย ทุกครั้งนะครับต้องคำนึงเรื่องของถุงมือ เนาะตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ถุงมือเราจะต้องใส่นะครับต้องใส่ถุงมือไว้เพื่อ จะไม่ ทำให้เกิดคราบสกปรก นะครับติดกับชิ้นงานเราอีก ครับขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการพ่นสีจริงนะครับโดยใช้สีของตัวของเมทัลลิกนะครับซึ่งพ่น ตรงชิ้นงานประตูนะครับเราจะเริ่มทำการพ่นตั้งแต่บริเวณของขอบชิ้นงานนะครับขอบชิ้นงานก่อนเนาะเก็บรายละเอียดของขอบชิ้นงานนะครับ2รอบแล้วที่เหลือก็พ่น ชิ้นหน้าเต็มของชิ้นงานนะครับแล้วจบ3รอบนะครับ เริ่มเลยครับ ทำไปเลย ทำไปบอกเลย ระยะห่างนะครับระยะห่างของปืน เนาะแล้วก็สังเกตเรื่องของ เสียงจากลมนะครับเสียงจากลมว่ามีการผิดปกติหรือไม่ สวยงามครับกำลังดีกำลังดีรอบแรกพอเดี๋ยวต่อให้เพื่อน